อย่าบังหน้ากล้องนะคะเอามือลงค่ะ มือข้างหลัง จับข้างล่างโอเคเห็นคุณครูหรือยังเห็นเพื่อนหรือยัง เห็นแล้วเนาะ
ยังไม่เห็น
เห็นหรือยังคะเห็นเอาเห็นคุณครูก่อนก็ได้เอามาเห็นคุณครูก่อนก็ได้เห็นหรือยังคะ เห็นหรือยังเอามาน้องนุ่นมายืนตรงนี้ก็ได้นี่ลูก เห็นคุณครูไหม เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้ว
เห็นอุปกรณ์ของเราไหม เห็นแล้วเนาะ วันนี้นะคะคุณครูจะพา ทำการทดลองนะคะทำการทดลองอะไร วันนี้เราจะได้รู้กันนะคะอุปกรณ์ก่อนอื่น ทดลองดูว่า ขวดน้ำมันจะสามารถขวดเปล่าเนี่ยมันจะสามารถดูดน้ำสีอยู่ในจานนี้ขึ้นได้ไหมนะคะ
เล่นได้
แรงดันจากไฟที่เราจุดนะคะคุณครูอุปกรณ์อธิบายอุปกรณ์ให้ดูก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทดลองครั้งนี้นะคะก็จะมีอะไรคะ
เทียน
เทียนเล่มเล็กนะคะแล้วก็จะมีอะไรคะ
ขวดน้ำเปล่า
ขวดน้ำเปล่าแล้วก็มีอะไรคะ
กาแฟ
ไฟแช็กนะคะไฟแก๊สแล้วก็อะไรคะ สีเอาขวดไม้ครูหน่อยแล้วก็มีอะไรเอ่ย
จาน
มีจานแล้วก็มีอะไรคะ
น้ำ
มีน้ำข้างในขวดด้วยเพราะว่าเราจะเอาผสมกับสีตัวนี้นะคะมันจะได้มีน้ำเยอะนะครูก็เลยจะเอาน้ำมาผสมกับสีนะคะสีในที่นี้ก็คือสีอะไรคะ
สีแดง
ไม่ใช่นะสีชมพู พิงค์สีชมพู ก่อนอื่นนะคะคุณครูนันจะเทน้ำลงก่อน ไม่ได้เราต้อง
จุดเทียน
จุดเทียนก่อนโอ้ย ลมคือพาเทนอ
ไฟมันดับบ่วะ ไฟไม่หลับ
จุดเทียนใส่กลางน้องนุ่นถ่ายตรงนี้เลยค่ะถ่ายตรงจานที่มีเทียนเลยลูกเอา คนอื่นไปนั่งลงก่อนไปนั่งประจำจุดนะคะเดี๋ยวให้เดินมาดูอย่าเพิ่งเดินมาตอนนี้ยังไม่ทำตอนนี้ยังไม่ได้ทดลองคุณครูทดสอบก่อนนะ เอาเทียนนะคะจุดใส่ในจานนะคะจุดใส่ในจานพอเราจุดพอเราตั้งเทียนได้แล้วใช่ไหม เราเอาอะไรคะลง
ชี
เอาสี คุณครูนันจะเทสีลง
มาเลือด มาเลือด
มันเป็นสีชมพูนะ สีลงแล้วคุณครูจะเอาน้ำผสม
น้ำ
อัดเลยนะคะเอาน้ำผสมโอ้โห เป็นไงเป็นไง
สบาย
เอาอีกอย่าเพิ่งมาดูเดี๋ยวไปนั่งดูก่อน
ตื่นดู เป็น
นั่งลงค่ะนั่งลงลูก โอเคพอได้งี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะจุดไฟใส่ในเทียน พอไฟมันลุกใช่ไหมพอไฟมันติด คุณครูก็จะเอาขวดเปล่าตัวนี้นะคะ มาจุ่ม มาใส่ในเทียนที่มันติดอยู่ตรงนี้ คุณครูก็จะเอาตั้งลงไว้ นักเรียนคราวนี้นักเรียนจะให้นักเรียนมาดูเลยนักเรียนลุกขึ้นมาเลยค่ะ มาเลย ลุกขึ้นมาเลยทุกคนเลยค่ะ มาน้องปีบน้องนี้มาเลยไอชิว ไม่ต้องอันนี้กันนะคะ
ไม่ต้องค่ะ
เบิ้งน้ำกันเบิ้งน้ำกันลูก เบิ้งเด้อขั้นตอนต่อไปคุณครูนั่น ฟังอย่าเข้ามาใกล้หลายเพราะว่ามันมีไฟ มันมีไฟ ขั้นตอนต่อไปคุณครูนันจะติดไฟใส่ในตัวนี้นะคะพอติดไฟเสร็จแล้วคุณครูนันจะเอาขวดเปล่านี้ มา ใส่ในเทียนตัวนี้เนาะแล้วก็ตั้งไว้นักเรียนถามเบิ่งว่าน้ำอยู่ในจานมันสิดูดขึ้นมาในขวดบอ
ชัว
เรามาทดลองกันนะคะ
เขาให้เห็น
คุณทิพย์ ดูนะคะ คุณนันติดแล้วนะนักเรียนดูเลย นะคะโอ้ลม ลมลมลม ยืนยืนไป เบิ้งน้ำกันลูกเบิ้งน้ำกัน โอเค เนี่ยจะทดลองได้ไหมวันนี้
มาหมด
อ้าว
จ้ะ
โอเคได้แล้ว พอเราได้เทียนแล้วอย่ามาเป่านะ ไม่ใช่เค้กนะคะครูปี้ห้ามมาเป่าทดลองแล้วนะนักเรียนดูนะ น้ำจะดูดน้ำไหม ดู ดูนะคะ โอ้โห โอ้ อุ้ย มีแต่มันจะดูดขวดตัวนี้ ดูดน้ำขึ้นมั้ดูดขึ้นไหม
ว้าว
โอ้ ว้าวปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โอ้โห มันดูดขึ้นจริงคุณครูถ่ายเลย โอ้โห ยังไม่หมดนะ แรงดันจากเทียนนะคะ มันดูดน้ำขึ้นจริงด้วย ดูดูดูมันจะดูดขึ้นหมดไหม ดูดูยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ โอ้โห แรงดันของไฟนะคะ ที่มันเป็นอากาศอยู่ข้างในนี้มันดูดใกล้จะหมดแล้วนะ เอ้าเห็นไหมมันดูดน้ำขึ้นมาได้เลย
นี่
เห็นไหมโอ้โห เห็นไหมยังไม่หมดเลยนะนี่แรงดันมันยังไม่หมดเลยนี่เห็นไหม โอ้โห ดูดน้ำขึ้นแล้วปรบมือคุณครูหน่อย พอ